เอ้าคนกินบ่
มันผัด
บ่
เสียกินข้าวเย็น
เออเอามาพี่พี่
ข้าวเย็นนี่มันเหนียวแล้ว
โอ้ยไก่ก็ใส่กินให้เลยเอาคนกินบ่
เออให้ไก่ก็ได้เนาะ
แต่เอาในเบิด
คนได้อยากกิน
เอาตัวมันหอมแซ่บๆกิน
จิ้มแจ่วขมขม
มาทุกคนนี่ เข้ากัน
กินคาเขียงมันยังแซ่บคนว่า มันร้อนอยู่นี่
อืม
กินคาเขียง
มาทุกคนแซ่บๆโอ้ย โต
นี่แหละซอยจุ
อืม แบบ
เพราะว่าจุสุก
จุสุกนี่คนมันแซ่บบ่นี่ปลอดภัยตัว
มันเป็นจุดิบ
อืม ที่แบบว่าปะยงปะยะละมงละมาคนนี้เนี่ย
อืม
ปิดแม่มันสุกคนนี่โอเคปลอดภัยครับเด้อ
อืม
ชอบพอดีทุกคนนี่อืม
ซอยจุ
นี่มาทุกคนนี่
จุสุกนะคะ
มาแซ่บๆอื้อหือ
จุมาใส่ปากให้หน่อยสิ
นี่ อืม อ่าอืม ทุกคนข้างหน้ามันน่ะเบิ่งเอ้ย อื้อหือ
อืมอร่อยนะ
อืมสุดยอด
แต่ถ้าพ่อกับแม่ก็ต้องให้เปื่อยกว่านี้
อืมนะ
แต่ที่จริงเราเคี่ยวกรุบๆอย่างนี้แต่พอดี
อืมพอดีอืม แต่ว่า เพิ่นเพิ่น
ถ้าเคี่ยวลงไปดิมันจะล้น
ว่าหยังก็ แต่เพิ่นว่าหยังก็เว้ย มันว่าแห้งแซ่บ แซ่บโกยำโกแต่แซ่บบ่ว่าคือของหมาย
น้องว่า
บ่
ยังก็กินบ่ได้กินบ่ได้มันแข็ง
บ่
น้องน้องว่านะน้อง
ว่าอยู่บ่
น้องปายว่า บัดเนื้อบัดเนื้ออั่นซี้นหลอดนั่นกินได้เสย
มันแซ่บบ่ว่าโอ้
<laughs> มาว่า
ใครจะบ่คำใครจะเพิ่นบ่ได้ให้พากันยำมาเนาะซั่นน่ะเว้ย
อืม
แข็งคูนบ่ฮะ แข็งรุ่นปวกกะย่อมบ่ฮะคนบาดก็ต้นบ่มา อันนี้
ตำเยอะนะ
หึ
ยังพูดตำเอา
ตำยามันก็ยังเป็นไม้ฮะแข็งเข้ามา แต่มันก็ต้องแข็งก็เข้ามาบ่เอาเข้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 า ที่เป็นก้อแข็งคูนนี่บ่ หมดปวกหมดยังยานเนาะคนบางรุ่นเป็นก้อ หรือจังได๋ก็ได้เข้ามา มันก็ยังแข็งกว่าเขาอยู่เด้เข้ามาเขาอันสุดเข้ามาเข้ามาเข้ามา อันสุดเลยแหละเขาคือแต่เกิดจน นั่นเลย แซ่บๆนี่ บู๊ย อืม โอ้ยแซ่บๆ ไปมาตลอดอ่ะ
โอ้ขนาดใจหน่อย
มา โอ้ย
เผ็ดเลย เผ็ดเลยฉัน
บ้า
กินติดมันอร่อย เนี่ยติดมันเนี่ย
อืมเอาไหม อือหือ ทำกันนะ เอาบ่ อืม มา
ไป ไปเอาอัน
เอาอะไร
ไปเอาขาตั้งกล้องมาตั้งไลฟ์สดแบบ
น่ากินนี่กินได้ไหม
กินคาเขียงเลย
กินอยู่นี่บ่
อืม
อือหือ โอ้ครับขนาด
สู้เผ็ดไหม
เดี๋ยวแซะไว้เดี๋ยวบ่ฮะ
เออพริกขั่วเองเนาะ
อืม
มันก็เผ็ดมันก็หอม
เออ น้ำมันชอม มันจะชิ้นแมงบ่บัดนี้น้อยจนน้อยเบิดเลยบ่ โอ้โห
นี่แหละค่ะซอยจุ
ทุกคน แซ่บ เผ็ด
เขาเรียกว่าซอยจุ
แบบต้มสุดๆทุกคนนี่อืม อืมไม่ได้เอาน้ำมาสดเนาะ พอตักมาใช่ไหม
น้ำยังไม่ได้ปรุงถ้าจะซดก็จะไปเอามาปรุง ใส่
เอามาดูก่อนว่ามัน
ใส่มะนาว
ถ้าโอเคก็สดเลยถ้าค่อยปรุงใหม่มาดูก่อน <coughs> ว่ามัน
ให้ปรุงได้ไงใส่แต่เกลือ
เพื่อมันเพื่อมันนัวเอาใส่ใส่ใส่เกลือบ่
ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
เอามาดูก่อน
จะไปเอาขากล้องนั้นจะไปปรุงน้ำ
โอเคโอเค อือหือ
อ่าจะได้สดค่ะทีนี้ โอเค
ตรงนี้ คือเอามุมนี้เลยใช่ไหม